ที่มันดีมันงามสักคน
เข้าไปเข้าไป ไปนี่แหละเขาจะถ่ายวิดีโอ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูเบื้องหลังของการ ซ้อมการอบรม BC นะคะ ตอนนี้เรากำลัง ซ้อมร้องเพลงหยดน้ำกันอยู่นะคะ ก็ดูน้องๆ alert มากเลยนะคะ
เป็นแม่น้ำสาย
หันหน้ามาเลยค่ะโบกมือเลยค่ะ ถ้ามันดีก็ทำเข้าไป ไม่ว่ายังไงมันก็ต้องได้ดี เพียงแต่วันนั้นไม่ใช่วันนี้ แต่มันต้องดีสักวัน ถ้ามันดีถ้ามันงดงามก็สู้ก็ทำเอาให้มันสุดฝัน
และคงไม่นาน
วันนั้น ต้องกลายเป็นจริง อุ้ยสมบทบาทมากเลยนะคะ โอ้ทุกคน alert มากเลยนะคะ
เอาเลย
เคยบอกใจ เมื่อใจมันยังเรียกร้อง บอกมือหน่อยค่ะบอกมือหน่อยค่ะ
ต้องกล้าต้องวัดกันไป
แม้เราอาจเป็นเพียงน้ำหยดหนึ่งซึ่งดูไม่มีความหมาย แต่ถ้าไรรวมกันเป็นแม่น้ำสายใหญ่ก็ไม่มีอะไร ที่อาจต้านทาน ถ้ามันดีก็ทำเข้าไป ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องได้ดี เพียงแต่วันนั้นไม่ใช่วันนี้ แต่มันต้องดีขึ้นสักวัน ถ้ามันดีถ้ามันงดงามก็สู้ก็ทำเอาให้มันสุด เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไม่นานและคงไม่นาน
เดี๋ยวค่ะน้องคนนี้นะคะ acting สุดยอดนะคะ ตอนสุดท้ายแล้วนะคะ
ครับ
เอาลงไปด้วยเหรอคะ เดี๋ยวพี่เอาลงให้ค่ะจัดให้เลยค่ะ ตามเอาแม่ตามภาพ ถ้ามันดีก็ทำเข้าไป ไม่ว่ายังไงมันก็ต้องได้ดี เพียงแต่วันนั้นไม่ใช่วันนี้ แต่มันต้องดีเข้าไป อันได้ค่ะอันได้ค่ะ คนนี้โอ้เล่นกีตาร์เพราะมากนะคะ และคงไม่นานและคงไม่นานวันนั้น
ต้อง เป็นจริงปุ่มซุป
โอ้โหนะครับปุ่มซุ่มนะคะปุ่มซุ่มนะคะ
และคงไม่นานและคงไม่นานก็ไว้เจอ
ผู้นำ เยาวชน
สำเร็จสำเร็จ